แล้วเมนูอหย่างกินแล้วคิดฮอดบ้านที่สุด
เสาไฟค่ะ
อ๋อแสดงว่าอยู่หน้าบ้านมีเสาเฮียนมีเสาไฟ
กินอะไรคือฮอดบ้าน เธอบ้านฉันมันบ่เฮ็ดกับข้าว
อ่า
บ้านฉันน่ะฉันจือความได้เลยเด้อหน่อยแห้งที่บ้านฉันที่จะเฮ็ดกับข้าวกันกิน
มันมีจริงๆนะสายแบบ
เอออันนี้บอกความจริงว่าโอ๊ยมันเป็นไฮโซไม่ได้ใส่บอแมนไฮโซแต่บ้านบ่เฮ็ด
แค่นั้นแหละ
ให้ซื้อกินซื้อกับข้าวเป็นอย่างๆซื้ออาหารตามสั่งซื้ออิหยังก็สั่งกับข้าวนี่จะเฮ็ดอยู่แค่ในเนื่อง
อย่างในโอกาส
ในเนื่อง
โอกาสนี่
มื้อนี้เฮ็ดลาบกันกินซะจังสันกับลาบเป็ดแค่นั้น จะบ่มีแบบว่าแรกนี่เบิ่งเด้อแม่สิเฮ็ดนี่ให้กินมื้อนี้สิเฮ็ดนี่ให้กินมื้อนี้สิเฮ็ดนี่ให้กินบ่มีเป็นศูนย์ครัวบ่มีคิดเอาครับซ้ำนั่นล่ะบ้านบ่มีครัว
อ๋อบ่เฮ็ดครัวเลยในบ้าน
แม่ละเฮาบัดที่นี่พอเฮามาซื้อบ้านอยู่กรุงเทพเฮาก็เลยติดบ่มีครัว บ้านฉันอยู่กรุงเทพบ่มีครัวเด้
บ่มีครัว
มีแต่กระทะไฟฟ้า
อ๋อ
บ่เพราะว่าอย่างยามมื้อแรกมาโอเคสั่งไรเดอร์ล่ะสั่งไรเดอร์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 
แต่มันก็ง่ายเนาะทุกวันนี้มันง่ายไปหมดแล้ว
แมนก็เลยแบบว่าบ่ฮู้ว่าอาหารเมนูอย่างที่มันเข้ากับอันที่แบบกินแล้วขึ้นฮอดบ้านเพราะว่ามันบ่มี moment
บ่มี moment เฮ็ดกับข้าว
บ่มี moment เฮ็ดกับข้าวละโน่ล่ะ
ผมบอกถ้าเกิดแบบกินแล้วคิดฮอดบ้านเลยเนาะ lobster sauce risotto นี่คือแบบคิดฮอดเลยแบบ
กูถามในบัตรตับเต่ามีขายบ่